EP 3 การใช้ Pattern QM เพื่อ Confirm Break จากวิดีโอเก่าๆที่เราได้เรียนกันหลักการในการใช้ QM คือการตี Trend Line แนวรับข้างล่าง ถ้ามันอยู่ในกรณีกราฟขาขึ้น เราต้องตีแนวรับตามตำแหน่งที่ต่ำที่สุดที่เกิดขึ้นเฉียงขึ้น สามารถรอให้ตลาดหลุดเพื่อยืนยันว่าจะสร้างในส่วนของ QM ก็ได้ หรือสามารถดูว่าถ้าตลาดขึ้นไปอีกรอบนึงไม่สามารถทำ high ได้และหลุด Trend Line เราสามารถเข้าไม้ sell ในจุดที่ break โดยการตั้ง SL ในจุดที่สูงที่สุดล่าสุด และก็ตั้ง TP ในจุดเริ่มต้นของการตี Trend Line เราจะเห็นโครงสร้างที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็น SL ที่มีตำแหน่งชัดเจนที่อยู่สูงกว่า high ล่าสุด sell ที่มีตำแหน่งชัดเจนหลังจากการ break เกิดขึ้น และตำแหน่ง TP ที่มีตำแหน่งชัดเจนหลังจากที่เราจับ Trend Line จากจุดล่าสุดของ low ที่สุดเฉียงขึ้นไปข้างบนตาม low ล่าสุดที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะเกิดการ break ของราคาเฉลี่ยต่ำสุดที่เรียกว่า Trend Line ในกรณีศึกษาที่เรามองเห็นแบบนี้ สิ่งที่เราทำได้คือจับต่ำสุดกับต่ำสุดของราคากำลังเฉียงขึ้น ตีขึ้นไป การตีแบบนี้คือการตีหา break การ break ครั้งแรกโดยที่ไม่มีตัวของ high ล่าสุด สิ่งนี้เรียกว่าเช็คก่อน ถ้าเราเช็คแล้วว่าเริ่มทำ low เราสามารถตีจุดล่าสุดมาจุดล่าสุดที่เกิดขึ้น เพื่อเช็คหา breakout ได้